ฝากจัดการด้วยนะกูเด็กข้าวมันไก่ยังไม่หมดเลย
เออฝากจัดการด้วยกันแล้วกัน
ใช่ใช่ฝากฝากจัดการหน่อยเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องขอไปซ่อมท่อก่อน
โอ้ไอ้เหี้ย เอ็ม วี พี บูบู เอ็ม วี พี บูบูสองคนด้วยพ่อมึงไอ้เหี้ย ถ้าชนะ ถ้ากูจะได้เบสบอลชนะวันนี้ กูยอมพวกมึงแต่ละคนหนึ่งอย่างเลยอ่ะกูพูดเลย
ได้ได้ได้มา
โอ้โห
โอ๊ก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 งั้นงั้นมันบอกว่าถ้าชนะใช่ไหมถ้าถ้าชนะแบ่งแบ่งคนละร้อยนะ
เออ
สิบบาทกูยังไม่มีเลย
เอาปะล่ะ
สิบบาทกูยังไม่มีเลย บัญชีกูเหลือแปดบาทไอ้เหี้ย
มาไอ้เหี้ยกูแดกหมดแล้ว
ลุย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 
กูแดก
มึงแดกอะไรกันหาเลยวะ ข้าวมันไก่หรืออะไรเนี่ยมึงแดกอะไรเนี่ย
ไม่กูไม่มี
แข่งไม่ให้
มึงคอยดูกู มา
ไม่ดู
นี่ฝานบิด
โอ๊ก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 สาบแช่งให้มันตกเว้ย
สอบเช็คประตู
ไม่ตกไม่ตก ไม่ตกไม่ตก เฮ้ยสมาธิ
ตก
อีกสักพักอีกสักพักอิสาโลเลยตกโลกตายหาไปแล้ว
ยัยไอ้เชี่ยนี่ อ่าสีฟ้าเข้าสี
เฮ้ยมาตอนไหนเนี่ยเอา ไอ้เหี้ย อะไรวะ
เดี๋ยว
very good
อะไรวะ เอาตายหมดเลยตายหมดเลยตาย
รีบเหรอเราอ่ะ
ตา
รีบเหรอเราอ่ะ
ย ตา
ไอ้เหี้ย
ยอย่ายุ่งกับกู อย่า อย่าอ่า
เพิ่งเริ่มเกม เพิ่งเริ่มเกมไปเหี้ย
รีบเหรอเราอ่ะเรียก็ยังไม่ได้การหาเหวเลยเลยมึงรีบเหรอ
กูยังไม่ทันได้เล่น กูยังไม่ทันได้เล่น
ดีว่ะ ดีว่ะยังไม่ต้องทำอะไรเลย
กูยังไม่ทันได้เล่นเลย
กูจะปรับรถโค้งไอ้เหี้ย
กูยัง มา โอ้โอ้
มึงรู้ป่ะเมื่อ
อ่าตาเข้านะ
ยเหี้ย โอ้กู
อย่าเพิ่งรีบด้วยอย่าเพิ่งรีบนะเว้ย
กูกูได้ยินเสียงแล้ววะ
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
กูได้ยินเสียงแล้ววะ
ไม่ต้องรีบนะทุกคน
อ่า
ไม่ต้องรีบทุกคนไม่ต้องรีบ
อ้า
ไม่ต้องรีบเดี๋ยวเป็นสีเหลืองดูเดี๋ยวเป็นเหมือนสีเหลืองดูดิเหี้ยตกตายรัวๆเลยสีเหลือง
พี่โค้ด
ฮะ
พี่โค้ดพี่โค้ด
ฮะ
รู้สึกไงบ้างวะกับตาเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่ตาแรกที่เราเล่นอะตาเมื่อกี้
โอ้มึงดูดูด้วยก็ดีนะว่ามีใครมาไหมอ่ะ
พี่พี่โค้ดรู้สึกยังไงบ้างวะแบบอยู่ๆเราก็แตกไปเลย
น้ำตากูไหลเลยเหี้ย กูร้องไห้นะไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เตียงเตียงกันไม่เสร็จ
โหเดี๋ยว สองทางเลยเหรอถามจริงเหอะ
เออเรายึดเรายึดเพชรแล้วเรายึดเพชรแล้วเราแบบเรา pro player แล้วตอนนี้ จะแบบโอ
โอพีเย็น
พี มาก เรา โอ พี มาก
กูว่านะ
เราจะอัพให้แบบเก่งๆเลยแบบชุดหนังชุดหนังเรียกว่าตันแล้วก็ไปบวกกับพวกมันอ่ะ
โอพีม เฮ้ย
หนังเรือตาย
เกือบตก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 
โคตรเหี้ยเลย
เฮ้ยกูเกือบตกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแฮกเกอร์เหรอ
อะไร
ชิบหาย
อะไรอ่ะทำไม
ชิบหายละสีเหลืองสีเหลืองมีแฮกแม่งต่อแบบไม่กดชิปไม่กดหาเหี่ยวเลยเลยไม่ใช่ก็อดบิดด้วย
ตรงไหนตรงไหนมันต่อตรงไหน
นู่นน่ะถึงต่อไปกลาง
ไอ้เหี้ยอะไรนะ
อืม
ละ
อ่ามันต่อไปแล้วมึงจะมาทำไมเนี่ยไม่มีใครกระถาอีก
อ๋อ
ว้าว
โอ้ โอ้โห มึงมึงใช้ตาหรืออะไรบอกวะน่ะ
กดกดมึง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 เคยดูช่องเกมเมอร์รีแอคไหม
เอาไว้เอา ไป
กูติดไฟทีกูไม่ได้ใส่ resource pack กูก็กระจอกกันดีอ่ะ
เออกูก็ไม่ได้ใส่เหมือนกันเออกูรู้แล้วทำไมเราแพ้
ไม่ใส่ครับ
เราไม่ได้ใส่ resource pack เว้ย
ก็เหี้ยแล้วไม่เกี่ยวเลย
เราแพ้เพราะเราไม่ได้ใส่ resource pack
มันเกี่ยวเหี้ยอะไรวะ
จริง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 
เหี้ยใส่ใส่เพื่ออะไรใส่เพื่อเบิกธงชนะเออแบบกูชนะแล้วเว้ยกูใส่ resource pack ที่สวยกว่ามึงเว้ย
เฮ้ยดวงข้างหน้าเป็นสีเขียว
สีเขียวสีเหล้าไอ้เหี้ย
สีเขียวก็สี
<laughs> น่ากดกดดูดิกดดูดิกดดูดิ
เฮ้ย
เห็นว่าเมื่อกี้
ไอสัตว์เอ้ย
How to God bit อ่ะ
เฮ้ยต้องต้องมี การตัด replay ละตัด
How to God bit
replay มึงคอยดูกูดูพี่พี่ก๊อตบิดก๊อตบิดนะพี่ดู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 
ไอ้เหี้ย
ดูดิ
มาก่อน
เสาช้าเลย
<laughs>
ก็อดบิดไอ้เหี้ย
ก๊อตบิดไงก๊อตบิดเฮ้ยตบมือดิตบมือ เย้ เย้
กูกดทางก่อน
ก็จริงถึงบ้านโคตรไวเลย
เออ เหี้ยเนี่ย ไปไปกลางก๊อตบิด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 
ว่าตาย
ก๊อตบิดก๊อตบิด
ว่าตาย
ก๊อตบิดก๊อตบิด
ควันเฮ้ยแย่
เว้ย how to how to ก๊อตบิดเวอร์ชัน อีสานร้อนนะครับผม
เออกูว่านะ
แล้วอัพแล้วอัพฮิวฐานยัง
กูพูดตรงนี้
ฮะ
ฮิวฐานนะอัพยัง
ยังไม่รับเลยอะ
อย่าง
นี่
ฮิวฐานใช้แค่สามเม็ด
มามา
ใช้สามเม็ด
ไหนไหนไหนที่สถานที่สถานที่ไหนวะ
สามเม็ด
นี่ไง
เออเบคอน
สะดุ้งหมดโทษ
เออนั่นแหละ
สะดุ้งอีกด้วย
เฮ้ย
ทำไมวะ
เฮ้ยมันจะต้องทำอนุสาวรีย์นี่
รถกูขอร้อง
อืม
กดกูขอร้อง
ดูเหมือนเขาพีวีกันอย่างสนุกเลยนะ
อืม
มาดูตัดมาดูที่พวกเราเดี๋ยว
โคตรชิลอ่ะ
เหี้ยแต่มีคนเดียวแต่มีคนเดียวที่กูว่าฮาที่สุด
กด อ่ะ
ที่โค้ชไอ้เหี้ย
<laughs> นะ
แก้คนทีเดียวเลย
แน่เลยเราก็จะอยู่แค่ฐานไม่ พี วี พี กับใครแล้วนะ
เมื่อกี้เหมือนกูได้ยินเสียงอะไรแตบนะ
เออแป๊บนึง อัพฐานต้องใช้สี่นะ สี่เม็ดสี่เม็ดขั้นแรกขั้นแรกคือใช้สี่เม็ด
ไงครบแล้วนี่ไง
เออก็อัพฐานเลย
เฮ้ย ข้างๆเราเป็นสีเหลืองไงป่ะ
ใช่
เฮ้ยโอ๊กอย่าไปอย่าไปโอ๊กอย่าไป
โอ้สีน้ำเงินไปแล้ว
ประกาศศึก เราประกาศศึกแล้วไปไปเลยไหม
ประกาศศึกแล้ว
มึงกล้าเปล่า มึงกล้าเปล่า ไอ้เหี้ยมึงเปิดมึงเปิดเปิดศึกกับอาทีมแฮกไอ้เหี้ยไปแล้วเจอกันทีมระเบิดละ
มึงกล้าก็ไป
ทีมระเบิดละ ทีมระเบิดละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ๊คมันปา
เอาจริงเหรอ
ไอ้
fireball ใส่ทีมแฮกไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ตก
ไอ้ควายเอ้ย ไอ้เหี้ยโอ๊ค
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย ยังไงอะจุดจบต้องเป็นแก
ดูบ้านกันด้วยดูบ้านกันด้วยอยู่หน้าบ้านอยู่หน้าบ้านดูคนดูคนด้วยดิ
เออเปิดศึกดีมากเปิดได้ถูกทีมมากเลยพวกมึง สุดยอด ตายกันหมดแน่เราจะตายห่ากันหมด support หลัง cover support หลัง cover ป่ะ นี่พี่ต้น
ฮะ
ของจริง
ว่าไง ไม่ โอ้ก็ไปพังสะพาน
ไอ้เฮียมึงจะฟังสะพานทำไม มึงคอยดูกู
เรามา
มึงคอยดูกูนะมึงคอยดูกูนะ
ฟังทำไม
มึงคอยดูกูนะมึงคอยดูกูนะ
ไหน
วะ
เอามา
ไม่น่ารอด
ใช่
เอาอะไรพวกมิตรฐานทั้งหลาย
โอ้ไปเร็วเกิน ไม่
เล่นอะไรกันดวง
สายเฮา สายเราไม่น่าวะ
ดวงฮัลโหล
ไมครับพี่ไมครับ
เออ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 ไม่ครับ
อะไรพี่อะไรพี่
เฮ้ยแชร์หน้าจอโว้ย
ไม่ครับไม่ครับ
ดูด้วยแชร์หน้าจอโว้ย
อ่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวน้องแชร์ให้
ไอ้เหี้ยสายฮาวะทีมเราเนี่ย
เพิ่งกลับจากทำธุระมาเนี่ยไงสุดไปเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยโคตรเหี้ยเลย
มาพี่พี่ดูพี่ขอดูก็เป็นนะพี่พี่อันนี้ของจริงของจริงไม่มีฮาไม่มี
โอ้น่าเหี้ย
ของจริงนะ
ฮาทุกคนจับตาดูจับตาดูดูดีๆไม่มีฮาแป๊บนึงนะขอเลือกคีย์บอร์ดก่อน
ทุก
เอาให้เป๊ะ
ทุกคนพูดเฮ้ยพูดคำนี้เว้ยพูดคำนี้จงดูค่ะจงดู
สาม สอง
ไปแล้ว
ดูสกายวอล
ทุกทุกคนครับอ่าเห็นแล้วเอาไปทำตามนะครับทุกคนครับ
ดวง ดวงเล่น
ฮะ
เราไปทำตาม
เล่นสกายวอลกันเหรอ
ฮะเบสบอลเบสบอล
เออเบสวอลเบสวอลเบสวอล
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำเงินแตกแล้ว
ที่เรียกสกายวอลนะ
น้ำเงินแตกแล้วน้ำเงินแตกแล้วน้ำเงินแตก
อื้อ
น้ำเงินแตกแล้วน้ำเงินแตกแล้ว
ก็น้ำเงินแตกแล้วมึงเพิ่งรู้เหรอ
ไปไปกูเพิ่งรู้เนี่ยกูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ย ฟันบิด
เหลือง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
เหลือง
เหลือง
ฟันบิดกูจะไปไม่รอดเลย
เหลือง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 
มาต่อละ
เฮ้ยพี่ต้นมึงเอาจริงดิ
ไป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 พี่ต้นเปิด
เอาเหรอพี่
ได้ด้วย
แล้วพี่ต้นเปิดแล้วไปดิไปไป
เฮ้ยเหรอพี่
ไปได้ด้วย
ไปไป
ไม่มีใครคน
ต้นเหรอพี่
ไอ้เหี้ยดวงไปดิ
ดูดู
ดวง
เฮ้ยกูกูขอกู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 ขอประทานเพลงให้ไอ้คนที่
ดวง
เร็ว
วิ่งมาด้วยเลยเพลงนี้เว้ยตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อ
ไปเร็วๆดวงมาต่อไปเร็วมาดวง
ไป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 
ตื้อตื้อ
เร็ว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 
อ้า
ไปต่อไปดวงไปเลยดวงไปเลยวิ่ง
เร็วมีที่ขุดไหม
ไอ้เอ้ากูไม่ได้ซื้อมาไอ้เวน
ไปตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อ
โอ้โหโอ้โหสุดยอดเลยไม่มีที่ขุดเฮ้ยต้องใช้บ้างขวานไหมขวานไหมมีขวานไหม
เออ
อย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อนรอก่อน
มึงไม่เอาที่ขุดไปแล้วก็แบบมึงไม่เอาระเบิดไป
รอก่อนรอก่อนรอก่อนกูกูกู
ดวงเฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
กลับมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วหนีหนีอ๋ออ๋อไอ้เหี้ย
มาแล้วเหรอ
ไปแล้ว
โอ้ยเหี้ยเลยอะไรเดีย
ฝน
ไอ้
เอาแล้ว
ฝน
เชี่ย
พ่อแม่กูกลับบ้านมาได้ตรงจังหวะมากเลย
ที่บ้านกูจะตกแล้วฝนที่บ้านกูจะตกแล้วกูได้เวลานอนแล้ว
ไปแล้ว
เอาเอาตกตก
เวลานอน
ไปแล้วหนึ่งคนไอ้เหี้ย
เชี่ย
อ้าว
เชี่ยวางกับดักแม่งอ่ะกับดักอ่ะผมใช้กับดักไว้แล้ว
วางกับดัก
เอ้ยช่วยกูด้วย
เป็นไร
อ่ะ
เออ
เพื่อน
มีมีคนมีคน
เร็วๆเพื่อน
เหี้ย
เหลืองเหลือคนเดียวมึงก็ไปฆ่าสิไปเลยมึงกลัวอะไรกัน
เนี่ยกูกลัวแล้วกูกลัวแล้วมันกินยากูกลัวแล้วมันกินยา
สักสักสักพักมันแอบสักพักมัน สักพักมันแอบย่อง สักพักมันแอบย่องมาตีเตียงไอ้เหี้ยจบเลย
อ๋อไม่ไม่ไม่ผมวางกับดักไว้แล้วหากมีคนเข้าบ้านก็มึงก็รู้อ่ะ
หัวกับดัก
โอ้โห
มีคนเข้าบ้านก็รู้อ่ะ
เหลืองคนเดียวมึงฆ่าไม่ได้ไอ้เหี้ยไปเนี่ยสี่คนอะทีมสีเขียวลุมสีเหลืองเนี่ย
ไปได้กดเตียง โดนข้าง
ฮะ
ไป
ข้างข้าง
ถ้ามึงฆ่ามันไม่ได้ล่ะ
เลยไปเลย เข้ามาเลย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 
โอ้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 เอออันนี้
ไปเลย ฟีด
เลยโถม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 พี่
โอ้ยเหี้ยเลย
โถม
แค่วิธีง่ายๆของเราเลยโถมโถมโถมเข้าไปเลย
ไอ้เหี้ย โดน ไอ้เหี้ยโดน โดนดาบซิลเวอร์ฟิตตีไอ้เหี้ยจบเลย
โอ้โหมึงไปติดไฟ
เออ
เออ
โถมโถม
เออ
กลางตัว
โถมโถม
เออ เออไปมันดีอ่อน
ตายแล้วมันจะตายแล้ว
หนึ่งตัวยังขาไม่ได้
ตีตีตีขุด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 
ทั้งทีมโอ้โห
ขุดขุด
เฮ้ย
ขุดขุดขุด
เออเอาถอย
เออ
เลยขุด
ถอย
ไม่โดนนี้
ขุดขุด
ถอย
เออ ขุดขุดดีไอ้พวกเวร
ขุดไม่ได้เหี้ยไม่
ขุดบ้านมัน
อะตอม
เอา
เฮ้ยบ้าน
เ
ไว้
มันแตกแล้วบ้านมันแตกแล้ว
ออ
เออ
เราไปเราไปตีสีแดงป่ะ
บักจมไฟไอ้เหี้ยจบเลย
เฮ้ย สีแดงมีสองคนโถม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 
โถมโถมสนุกแล้ว
โถม
โถมโถมสนุกแล้วไป
สนุกแล้วไป
โถมเลย
ไปทางสีเหลืองทุกคนกูมีกูมีที่ขุดมีที่ขุดมีที่ขุด
ไปเลยทุกคน
มาตรงตรงมาดวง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 แทงกันนะดวงแทงกันนะดวงแทง
เฮ้ยระวังระวังระวัง
ก็แย่ละ
รถรถมึงเห็นไหมมึงเห็นกูไหม
มันรอรอดักรอ
เออเห็นเห็นเห็นดวงดวงถงไว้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 
ไอ้เชี่ยนี่
ไปแล้วดวงเจอกัน
เฮ้ยข้างหลัง
ไอ้เหี้ยนี่
ไอ้เหี้ยเออ
กูมีคำพูดเดียวจะบอกนะ
ไม่
โอ้โห
เอาละมันเกิดอะไรกันขึ้นเนาะฝั่งนู้น
บอกไอ้สัตว์เลย
โอ้ย
สองคน สี่ต่อสองสี่ต่อสองนะทุกคนนะสี่ต่อสองนะทุกคนนะ โอ้โหทีมคุณภาพ
เฮ้ยมันมันเพิ่มมาแล้วสามมันเพิ่มมาแล้วสามมันมีสามคนแล้วมันมีสามคนแล้วเพื่อนมันน่าจะเน็ตหลุด
ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยไอ้ต่อยกูหน่อยพี่พี่
โอเคโอเคได้มาแล้ว
พี่อยู่ในมือกูพี่อยู่ในมือกูอยู่ในมือกูเดี๋ยวถอยกูหน่อยต่อยกูหน่อย
ลองกลับกลับไปแลกของ
โอเค
ต่อยกูหน่อยต่อยกูหน่อย
แล้วก็หามาช่วยที
ต่อยกูหน่อยพี่ต่อยกูหน่อย
ธนูธนูมันเหี้ย
ต่อบอยกูหน่อย
อะไร
ต่อบอยกูหน่อยู
ด
โอเคกูรู้แล้วว่า
ดวงอย่าตกม้าตาย
ไอ้เหี้ยมึงซื้อ
ขุดก่อน
กลางคันนะเว้ย
มาบอลกันเลยเหี้ยชิบหายละก่อนพี่ไปแล้วเจอกันพี่ไปแล้ว
เออไปเถอะ
รู้ก่อนเลย
ไปเลย ตืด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 ช็อปก็ให้
ไอ้เชี่ย
<laughs> เรียบร้อย หัวติดกูว่าแล้ว ชัดเจนเลยโดนชัดเจนเลยนะ
เหี้ย ใครวางบล็อกสีเขียวไว้วะ
เอาเฮ้ยมึงไม่มากันเลยเอาเรียบร้อยกูเฮ้ยเก็บหมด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 
ไอ้เหี้ย
เก็บหมด
มาอย่างสวยกินยาอย่างเท่ไอ้
โอ๊ตโอ๊ตเร็ว
เฮ้ยกูเก็บหมดกูเก็บหมดเนี่ยกู
เหี้ยติดหัวไอ้สัตว์
โอ๊ตกูให้อยู่
เก็บหมด กูเก็บหมด
เออตีเตียงตีเตียงตีเตียง
โอ้เก็บหมดได้ไงล่ะ
ไอ้เหี้ย นั่นแหละนั่นแหละค่อยๆกระดึ๊บเข้าไปกระดึ๊บกระดึ๊บ
อ้า
อ่ะ
ไปดวงต่อยกูหน่อยดวง
กูเชื่อว่าตก
จบแล้ว
ดวงดวงดวงแกล้งต่อแกล้งต่อ
ไปแล้วหนึ่ง
ทีนะถ้ามึงต่อทางแล้ว spawn iron golem ออกไปอ่ะมันยังพอเป็นตัวล่อเว้ยแต่
โอ้ย ยัดแม่
iron golem ลงรูไปแล้วเว้ย
โอ้ยเอ้ยไอ้เรากูเรียมไอ้สัตว์
อืมเออ
เฮ้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยนี่คือความพลาดอย่างหนึ่งของการไม่ทำทางให้ดีไอ้เหี้ยลงรูไปหนึ่งลาย เนี่ยไอ้ทางไอ้ทางที่มึงลื่นไอ้ทางที่มึงลื่น
โอ้ยเหี้ยบ้านมันมี iron golem
กูก็บอกอยู่ว่าไม่ได้กูเลย เรียบร้อย
ไปเลยดวง
เย้
ดวงระวังลื่น
กูเหินเลยเหี้ย
ดวงหามุมดีๆดวงอย่าเพิ่งปาเรียบร้อยครับตายหนึ่งทีมึงคอยดูไอ้ดวงตกรูได้เลย
ไม่ทัน
ล่วงเว้ย
ไอ้ไอ้
<laughs> นั่นไง
แต่ติดบัก
ว่าแล้ว
ไม่ล่วงแต่ติดบัก
เอาเหี้ย
เอ้าไอ้โอ๊กไอ้โอ๊ก
ตก
ไอ้เหี้ย
ตกรู
โอ้ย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 
ไอ้โอ๊ก ไอ้โอ๊ก
โอ้ยโอ้ย
ทำเหี้ยของมึง
ล่วง
โอ้ย
support กำลังมา
โอ้ย
support กำลังมา
ไอ้ดวงตกปุ๊บกูตกต่อเลยเหี้ย
ใครก็ได้ช่วยกูทีใครก็ได้ช่วยกูทีใครก็ได้ช่วยกูที
วงวงสวิงดีมากดวงแต่เสียงเดียวมึงปาไกลไปนิดนึง
อุ้ยกูกูโดนธนูมันอยู่กูโดนอยู่โดนสองนัดโดนสองนัด
ปากไกลไปนี่
กูโดนอยู่กูโดนอยู่โดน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 ตกตกตกหนึ่งคนตกหนึ่งคนตกหนึ่งคน หนึ่งคนเอาตกสองตกมาแล้ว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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตกมาตกมาแล้วมาตกมาแล้วมา
อะไรเนี่ย
ตายไอ้เหี้ย
ตกมาแล้วมาตกมาแล้วมาตกมาแล้ว
ไอ้เหี้ยมันยังไม่ตาย
เข้าเข้าเข้าไปแล้ว
มันยังไม่ตายก็ฆ่ามันดี
spawn มึง
มันยังไม่
มึง
ก็ฆ่ามันด
ตาย
มึงเข้าไปีแล้ว spawn
ฆ่ามาเนี่ย
ใครใคร ใครเฮ้ยใครใครสักคนอ่ะใครสักคนเข้าไปแล้ว spawn iron golem ไว้ให้คนขุดได้ป่าวะ
เนี่ยมึงทำไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยไอ้สัตว์
เออคนเดียวคน
เออ ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรวุ่นวายเลยสัส ใกล้จบแล้วยิ่งวุ่นวาย
ครับ
ไข่ปลาอะไรอ่ะ
นั่นแหละดวง
ปลาเอนเดอร์
นั่นแหละดวงนั่นแหละยึบเออนั่นแหละ
ตบยัง
ใช่เฮ้ยเฮ้ยข้างบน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 ระวังระวังระวังข้างบน
ไอ้เหี้ย
มันลงมาลงมาดิลงมาดิมึงลงมา
ข้างล่าง golem รอรับต้อนรีอยู่ไอ้
เฮ้ย
ซื้อธนูซื้อธนูยิงให้มันตกยิงให้มันตกโถมเข้าไป
ปลูกได้แล้วเหรอ
โถมเข้าไปหามันโถมเข้าไปหามัน
โถมโถมเลยโถมโถมโถม
โถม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 ไปเหี้ย
เฮ้ยดวงดวงขุดขุดขุดบ้านมันขุดบ้านมันดวง
อารมณ์ออกมาที่แบบโดนซอมบี้
ดวงขุดบ้านมันดวงขุดบ้านมัน spear บ้านมัน
เหี้ย เฮ้ยขอบขอบใจสำหรับลูกธนู
แล้วแล้วแล้วเตียงดวงแล้วเตียงมาโดนขุดไปยังวะ
โดนแล้ว
โอเคเดี๋ยวได้กำจัดมาแล้วล่ะ
เอาเหี้ยทะลุรูไปเฉยเลย
โดนโดนโดนหมดโดนหมดโดนหมดโดนทุกนัดโดน
เดี๋ยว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 
โดน
ไม่ร่วงไม่ร่วงไม่ร่วง
ไอสัตว์ไอ้คนเดียวมึงลำบากขนาดนี้ไอ้เหี้ย
กูกูทำลายนี่คือการแทรกแซงไอ้เหี้ยการแทรกแซงไอ้สัส
กูติด
การแทรกแซงไอ้เหี้ยการแทรกแซงเอา
เออเออนั่นละดวงเอาเลยเออ
แทรกแซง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 ไปเลยมึง
เออลงมาแล้ว เอ
ไม่น่าเลย
อ
ไอ้เหี้ยเอาสัตว์เอาสัตว์ทิ้ง
โอ้ ย
แทรกแซง
ไอ้เหี้ย
เวน
การแทรกแซงของไอ้ดวงไอ้เหี้ยแทรกแซงผ่านรูไอ้เหี้ย
เอาเหี้ย
จีจี
กว่าจะจบอีเวนต์เอ้ย